สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาเก็บตกผลงานของสองนักกีฬาไทยในต่างแดนที่ลงแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเล่าสู่กันฟังกันสักหน่อย กับผลงานของชัชชุอรโมกศรีและก็อัจฉราพรคงยศที่เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาได้ลงรับใช้ต้นสังกัดในลีกตุรกีอย่างซาริเยแล้วสามารถพลิกล็อกเอาชนะทีมที่อันดับเหนือกว่าอย่างโคเซโบรูไปได้อย่างสนุก สามต่อสอง เซต โดยที่ก่อนเกมนี้ซาริเยเจ้าบ้านนั้นรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ในขณะที่ทีมเยือนรั้งอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนทำให้หลายคนเชื่อว่าเกมนี้อาจจะเป็นงานที่ไม่ง่ายนักของซาริเยที่จะคว้าชัยชนะได้ แต่อย่างไรก็ตามทางซาริเยก็สามารถออกสตาร์ทในเกมนี้ได้ดีเกินความคาดหมายครับ เมื่อสามารถขึ้นนำไปได้ก่อนถึง สองต่อศูนย์ เซต โดยที่ในเซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างสูสีจนมาเสมอกันในช่วงปลายเซตที่ สิบเก้าต่อสิบเก้า ก่อนที่ทางซาริเยจะสามารถทำ ห้า คะแนนรวดก่อนปิดเซตนี้ไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ส่วนในเซตที่สอง ทั้งสองทีมก็ยังคงเล่นกันได้อย่างสูสีคู่คี่เช่นเคย จนมาเสมอกันในช่วงปลายเซตที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง คะแนน ก่อนที่ทางซาริเยจะสามารถฉวยโอกาสแซงขึ้นนำแล้วก็ปิดเซตนี้ด้วยชัยชนะได้อีกครั้งด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แต่อย่างไรก็ตามในเซตที่สาม ทีมเยือนอย่างโคเซโบรูกลับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างร้อนแรงครับด้วยการออกนำซาริเยไปขาดลอยถึง สิบเอ็ดต่อสี่ และมีทีท่าว่าน่าจะได้เซตนี้ไปค่อนข้างแน่ แต่ทว่ากลับกลายเป็นทางซาริเยที่ได้แก้เกมแล้วค่อยๆฟื้นขึ้นมาทำคะแนนไล่มาเรื่อยๆจนกลับมาเสมอกันที่ สิบห้าต่อสิบห้า ได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งเมื่อถึงนาทีนั้นแอดมินแอบคิดในใจเลยครับว่าโมเมนตัมในเกมเนี่ยน่าจะมาทางฝั่งของซาริเยแล้ว พวกเธอน่าจะมีโอกาสพลิกแซงแล้วก็เก็บเซตนี้ไปได้พร้อมกับชัยชนะ สามต่อศูนย์ เซต แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับแตกต่างจากที่แอบคิดไว้อย่างสิ้นเชิงครับ เพราะสถานการณ์มันได้กลับตาลปัตรอีกครั้งดังฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศ เมื่อมันกลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่กลับมากดแต้มได้แบบรัวๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการบล็อกที่มันทำให้ทั้งเพียวแล้วก็เพื่อนตัวรุกชาวเยอรมนีตีเสียแต้มกันแบบรัวๆ จนโค้ชต้องถอดออกไปพักกันทั้งคู่ ก่อนที่ทางโคเซโบรูจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะในเซตนี้ไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทำให้สกอร์รวมซาริเยนำแค่ สองต่อหนึ่ง เซตแล้ว และพอมาถึงในเซตที่สี่ สถานการณ์ของซาริเยก็ไม่ได้ดูดีขึ้นไปจากเดิมมากนะครับ พวกเขาออกสตาร์ทได้ดีขึ้นกว่าในเซตก่อน ทำแต้มขึ้นนำได้ในช่วงต้นเซต แต่ก็โดนโคเซโบรูพลิกแซงและทำคะแนนทิ้งห่างในช่วงกลางเซตไปถึง สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ที่แม้ทางซาริเยจะไม่ยอมแพ้และก็สู้สุดใจจนไล่มาคะแนนสูสี ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม ในช่วงปลายเซต แต่สุดท้ายก็เป็นทางฝั่งของคูเซโบรูที่สามารถรักษาความได้เปรียบและก็เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ทำให้ทั้งสองทีมกลับมาเสมอกันที่ สองต่อสอง เซต ซึ่งมาถึงตอนนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนที่มีโอกาสชมเกมถ่ายทอดสดก็น่าจะคิดเหมือนๆกันว่าโมเมนตัมในเกมนี้น่าจะพลิกไปทางฝั่งของโคเซโบรูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามทางซาริเยกลับออกสตาร์ทในเซตที่ ห้า ได้อย่างน่าอัศจรรย์ทำแต้มขึ้นนำไปก่อนได้ถึง เก้าต่อหนึ่ง คะแนน จากผลงานที่มีส่วนอย่างมากของเพียวอัจฉราพรคงยศที่มีโอกาสเสิร์ฟคนเดียวแบบต่อเนื่องถึง แปดเก้า ครั้ง อันนำมาสู่คะแนนที่ทิ้งห่างอย่างเหลือเชื่อ แล้วก็ทำให้สถานการณ์ของทีมในเซตสำคัญนี้ง่ายกว่าที่คิดไว้มาก ซึ่งก็แน่นอนว่าทางซาริเยไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปครับ ปิดเซตสุดท้ายไปด้วยชัยชนะ สิบห้าต่อห้า คะแนน โดยที่ สาม คะแนนสุดท้ายมาจาก สอง นักกีฬาไทยของเราอย่างชัชชุอรและอัจฉราพรแบบล้วนๆอีกด้วย ส่งผลให้ซาริเยคว้าชัยชนะในแมตช์นี้ด้วยสกอร์ สามต่อสอง ไปอย่างสนุกสุดมันได้อีกหนึ่งแมตช์ ซึ่งถึงแม้ว่าชัยชนะที่เก็บเพิ่มมาได้ สอง คะแนนในแมตช์นี้จะไม่สามารถขยับอันดับของทีมซาริเยได้มากมายนัก แต่ผลงานของนักกีฬาไทยในแมตช์นี้ก็ถือได้ว่าทำผลงานก็ได้ดีพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของชัชชุอรที่มีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอด และก็มีการขึ้นทำคะแนนทั้งในแดนหน้าและก็จากแดนหลังที่เฉียบขาด ในขณะที่อัจฉราพรก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเสิร์ฟที่ดูจะแม่นยำและก็อันตรายขึ้น สามารถสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้เป็นอย่างมาก เพียงแต่อาจจะขาดในเรื่องของความสม่ำเสมอไปบ้างจากการที่มีผลงาน drop ลงไปในช่วงกลางเกม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ามีผลงานที่น่าประทับใจเลยทีเดียว โดยโปรแกรมของทีมซาริเยในแมตช์ต่อไปนั้น จะลงแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ยังไงก็รอติดตามเชียร์สองสาวไทยของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับการเก็บตกผลงานของนักกีฬาไทยมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ